ขอเชิญทุกท่านพบกับวิทยาลัยบริหารธุรกิจนวัตกรรมและการบัญชี
มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน เป็นทั้งการต่อสู้ป้องกันตัวและกีฬา ซึ่งไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยใด มีความโดดเด่นด้านเทคนิคการกอดคอต่อสู้ โดยใช้ร่างกายเป็นอาวุธ และนี่ทำให้มวยไทยได้รับการยกย่องเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยอย่างแท้จริง
เทพพนม พรหมสีหน้า สิงหายาตรา ช้างประสานงา หนุมานประสานกายนารายณ์แปลงสอน
ก่อนขึ้นชกทุกครั้งจะมีวิธีไหว้ครูบาอาจารย์ เป็นการเคารพและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อเหล่าครูอาจารย์ รวมถึงบางคนมีการสักยันต์บนเรือนร่าง ถือเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยมีพื้นฐานความเชื่อทางเวทมนต์คาถาและการอยู่ยงคงกระพัน อีกทั้งยังถือว่าการสักยันต์เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย
Here I see.
ถ้าประเจียดเลขยันต์พันคาถา เสกขึ้นมาให้แก่ศิษย์คิดอ่านเขียน มงคลขวัญรัดเกล้าเจ้าสังเวียน ขอจงเพียรด้วยคำพร กรนำชัย
เชื่อถือกันยันโบราณการศึกกล้า ประจุฤทธิ์วิทยาอาคม คลัง ไสยเวทเดชผู้สีเพิ่มพลีพลัง แฝงเนื้อหนังฝังกายกูสู่ศาสตรา
Here I see.
การก้าวขึ้นสู่สังเวียน หรือลานประลองมวยในทุกครั้ง นักมวยทุกคนต่างมุ่งหวังได้รับชัยชนะจากการชก ซึ่งต้องผ่านการฝึกฝนและเรียนรู้อย่างหนัก เปรียบเสมือนเป้าหมายของนักศึกษาทุกคน ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จึงเป็นสถานแห่งความรู้ที่มุ่งค้ำชูจิตใจ และให้สติปัญญา ซึ่งเปรียบเหมือนอาวุธ ที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตให้กับทุกๆคน
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่เราภูมิใจเทิดทูนไว้เหนือดวงชีวา สัญลักษณ์อันงามสง่า คือพระสิทธิธาดาผู้ทรงวิชาเชี่ยวชาญ กลีบบัว น้อมดวงมณี เกียรติศรี ของวิชาการ ของวิชาการศรัทธา อุดมการณ์ประจำใจยืนยง มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่เราภูมิใจเทิดทูนไว้เหนือดวงชีวา สัญลักษณ์อันงามสง่า คือพระสิทธิธาดาผู้ทรงวิชาเชี่ยวชาญ กลีบบัว น้อมดวงมณี เกียรติศรี ของวิชาการ ของวิชาการศรัทธา อุดมการณ์ประจำใจยืนยง เสริมความชำนาญในการพาณิชย์เศรษฐกิจทำรง รัก เกียรติมั่นคง ทั้งความซื่อตรงสามัคคีจริงใจ รัก เรียนวิชา เพื่ออนาคตก้าวหน้าแจ่มใส จงเชิดชูไว้ มหาวิทยาลัยของเรา
Pleasure.
สะบัดลองใจสู้เข้าไปสู้เข้าไป ไทยเชียร์ไทยเลือดไทยนั้นสู้ไม่ถอยสะบัดธงไทยสู้เข้าไปสู้เข้าไปรวมพลังคนไทยให้ทวีมีชัยชโย ขอเสียงคนไทยมาเชียร์ไทยแลนด์ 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 สะบัดกองชัยสู้เข้าไปสู้เข้าไป ไทยเชียร์ไทยเลือดไทยสู้ไม่ถอยสะบัดธงไทยสู้เข้าไปสู้เข้าไปรวมพลังคนไทยให้ทวีที่ชัยชโยสะบัด
ทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า มวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ชัดเจนและเด่นชัดของคนไทย
พวกเราวิทยาลัยบริหารธุรกิจนวัตกรรมและการบัญชี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ขอสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ให้อยู่เคียงคู่กับชาติไทย เปรียบเสมือนดอกบัวที่รายล้อมด้วยดวงมณี ตราบใดที่ดอกบัวยังเคียงคู่กับคนดี นาฏยะมวยไทยนี้ก็จะอยู่เคียงคู่กับชาติไทย ตราบนานเท่านาน
บัดนี้รวมพี่น้อง ต่างไม้ปองประสานใจ ม่วงฟ้า จะเด่นสวย สร้างสรรค์ชาติไทยชัยโย ม่วงฟ้า จะเด่นสวย สร้างสรรค์ชาติไท ยชัยโย